อ่ะ สวัสดีครับสมาชิก All New Pajero หรือสมาชิกที่ใช้ Pajero ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมแอปนะครับ ก็จะมารีวิวในส่วนของการติดตั้งนะครับ ตัวหูเกี่ยวกรองอากาศของรถยนต์ Mitsubishi นะครับ ทั้ง All New Pajero แล้วก็ All New Triton นะครับ ที่ใช้เครื่องยนต์รหัส ซี เอส สิบห้า หรือจะเป็นรถที่ผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ จนถึงปัจจุบัน เอ็ม วาย สองพันยี่สิบ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปทำการติดตั้งเข้าในรถนะครับ อ่ะครับ ตอนนี้ก็มาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็สำคัญเลยนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวแผ่นเพจตัวนี้นะครับสำหรับล็อก หูกรองอากาศนะครับสำหรับรถใครที่หูกรองอากาศขาดนะครับ หรือยังไม่ขาดก็สามารถใส่แผ่นอลูมิเนียมแผ่นสแตนเลสแผ่นนี้นะครับ แผ่นเพจตัวนี้เข้าไปได้เพื่อป้องกันนะครับ หรือลด นะครับช่วย ป้องกันหูของตัวหูล่างนะครับ ของชุดกรองอากาศ ที่มันจะหักหรือขาดได้ง่ายนะครับ หูกรองตัวนี้ถามว่า เราจะไม่ใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็พอเราใช้ไประยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับ พักใหญ่ๆหากเวลาเราถอดเปิดเปลี่ยนกรองอากาศแล้วเราไม่ระวังนะครับ ไปงัดมันขึ้นมา หูกรองตัวนี้ก็จะฉีกนะครับ ท่านก็จะต้องเบิกหูกรองเฉพาะกรองล่างเออตัวชุดกรองล่างนะครับ ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดหกหรือเจ็ดร้อยนะครับ เพื่อเปลี่ยนอุปกรณ์นี้ก็คือสามารถใส่ นะครับ เพื่อป้องกันนะครับ เอ่อในส่วนของหูที่ขาดแล้วหรือยังไม่ขาดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่น นะครับสแตนเลสนะครับปลอดสนิมนะครับ แล้วก็จะมีน็อตสแตนเลสนะครับสำหรับยึดเข้ากับตัวฐานของกรองล่างนะครับ ในชุดก็จะมีแผ่นสแตนเลสให้สองแผ่นแล้วน็อตสี่ตัวนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีชุดบล็อกนะครับ อันนี้ผมจะใช้ชุดบล็อกชุดนี้ในการซ่อมรถตลอดนะครับ ก็จะเป็นของโคเช่ ก็ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดก็แปดร้อยกว่าบาทนะครับ เกือบเกือบเก้าร้อย นะครับ ไขควงนะครับ แล้วก็สว่านเพื่อเจาะ นะครับ ตอนนี้ตัวบล็อกที่จะใช้ชุดเบอร์บล็อกที่จะใช้นะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะ ใช้เบอร์แปด เบอร์สิบ เบอร์สิบสองนะครับ แต่ในวันนี้เราจะใช้อยู่สองเบอร์นะครับ ก็คือ เบอร์แปดนะครับ แล้วก็ เบอร์สิบนะครับ เพื่อใช้ในการถอดชุด ฐานของกรองนะครับ ชุดบล็อกตัวนี้นะครับ มันสามารถใส่ที่ใต้ กล่องเก็บของด้านหลังนะครับ ของสัมภาระได้เลย ไซส์พอดีเลยนะครับ ของโคเช่ หาซื้อได้นะครับ ติดรถเอาไว้ นะครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มขั้นตอนของการถอดนะครับ ในส่วนของฐานของตัวหม้อกรองอากาศก่อนนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราเริ่มจากนะครับ ก็ดึงสายของหม้อน้ำออกนะครับ ท่อที่มาถังพักน้ำนะครับ และจากนั้นก็ปลด สายของตัวสัญญาณ Air โฟร์ นะครับ จากนั้นก็ตัวปลั๊กของสัญญาณ Air โฟร์ นะครับ มันจะมีตัวกดอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กดลง นะครับ แล้วก็ดึงตัวปลั๊กตัวนี้ออกมาตรงๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็วาง ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปลดในส่วนของกิ๊บล็อก นะครับหม้อกรองอากาศนะครับออก นะครับ จากนั้นก็ใช้ลูกบล็อกหรือประแจบล็อกนะครับเบอร์สิบนะครับ ก็ไขถอดในส่วนของตัว เเข็มขัดรัดนะครับ ท่ออากาศที่ก่อนที่จะเข้าเทอร์โบนะครับออก นะครับ แล้วก็ นะครับดึงท่อกรองอากาศออก มาตรงๆนะครับ นี่มันก็จะออกแล้วปากในส่วนของหม้อกรองอากาศข้างบนนะครับ และจากนั้นเราก็เอียงหน่อย แล้วก็ยกมันขึ้นด้านบนนะครับ มันก็จะออกมาแล้ว นะครับ ทั้งฝา นะครับ ก็เอาวางไว้ก่อน นะครับ แล้วก็เอากรองอากาศออกนะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นในส่วนของฐานของหม้อกรองอากาศนะครับ ในที่นี้นะครับ มันจะมีน็อตอยู่สองชุดนะครับ ที่อยู่ตรงฐานหม้อกรองอากาศนะครับ ก็คือน็อตอยู่ข้างถังพักน้ำตรงตำแหน่งที่นิ้วผมชี้นะครับ อันนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัว นะครับ ก็ให้ทำการใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ไขออกมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบไข นะครับ อันนี้ผมขอใช้เป็นตัว ที นะครับ แต่ถ้า อย่างที่ผมบอก ต้นคลิปนะครับ ถ้าเรามีประแจชุดลูกบล็อกนะครับ เราก็จะใช้ลูกบล็อกตัวนั้น นะครับ แล้วก็ใช้ด้ามต่อเข้านะครับ ประแจแหวนข้างจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะในลักษณะ ของตัวหม้อกรองอากาศด้านล่างอ่ะมันจะเป็นรูลงไปนะครับ ครับก็หลังจากถอดกรองออกมาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอากรองมาวางนะครับเพื่อจะทำการยึดแผ่นเพจแล้วนะครับก่อนที่เราจะทำการวัดตำแหน่งยึดแผ่นเพจนะครับเราก็จะเอากรองอากาศเข้ามาใส่ นะครับเหมือนเดิมก่อนนะครับแล้วก็ทำการล็อกคลิปนะครับทั้งสองด้านให้กรองอากาศมันอยู่ในลักษณะแน่นเหมือนกับตอนที่เราอยู่ในรถนะครับเพื่อที่เราจะได้เจาะยึดตำแหน่ง นะครับไม่แน่นหรือหลวมเกินไปนะครับตอนนี้ จากนั้นแผ่นเพจนะครับเราก็จะเอาแผ่นเพจตัว ของมันออกมานะครับก่อนที่จะใช้แผ่นเพจนะครับเราก็ต้องทำการ นะครับดัดในส่วนของตัวฟินตัวนี้ก่อนนะครับครีบตัวนี้ก่อนให้มัน พับเข้าไปด้านหลังนะครับลักษณะก็คือประมาณตั้งฉากเก้าสิบองศานะครับก็จะใช้คีมนะครับทำการพับแผ่นเพจตัวนี้ นะครับในลักษณะประมาณเก้าสิบองศานะครับ ตัวลิ้นตัวนี้ตัวเหตุที่เราพับนะครับก็คือเพื่อให้มันเป็นลิ้นนะครับก็คือสามารถประคองในส่วนของหูยอดเอ้ยหูยึดนะครับหม้อกรองนะครับของตัวบนนะครับได้อย่างพอดีอันนี้เราดัดแล้วนะครับ ลักษณะจะเก้าสิบองศานะครับเห็นไหมครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการเอาตัวหูยึดเนี่ยครับวางทาบเข้าไปนะครับแล้วก็กดลง นะครับถ้าเราใส่ตัวกรองอากาศเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็ ล็อกชุดหม้อกรองฝาบน แน่นแล้วนะครับ ลักษณะของการเสียบมันจะพอดีกันเลยนะครับมันจะไม่แน่นหรือหลวมเกินไป นะครับอย่างของผมเนี่ยผมใช้กรองอากาศแต่งนะครับมันก็เลยจะมีแกลบเพราะมันจะหนากว่าเดิมนะครับเราก็ทำการ จับกดลงไปให้แนบนะครับแล้วก็ทำการเอาปากกาเมจิก mark เลยนะครับกดลงไปให้ชิดนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับผมกดลงไปชิด นะครับแล้วก็เอาเมจิก mark นะครับเพื่อจะทำการ เจาะรูนะครับตัวนี้รูนะครับของการเจาะเนี่ยถ้าส่วนตัวผมแนะนำนะครับหากบ้านใครมีดอกสว่านขนาดหกมิลนะครับก็ใช้หกมิลได้เลยเพราะว่า diameter ของตัวแผ่นเพจตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า มิล นะครับเมื่อเราทำการ mark เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำการเจาะรูนะครับก็ผมใช้ตัวดอกสว่านนะครับขนาดหกมิลลิเมตรนะครับก็ทำการเจาะจะไม่ต้องคว้านเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะร้อยน็อตนะครับสแตนเลสที่ให้มาในชุดนะครับก็เอาตัวผู้ใส่เข้าไปนะครับจากนั้นก็จะมีแหวน นะครับก็รองด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะครับเราก็จะแหวนรองด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ น็อตตัวเมียนะครับร้อย ครับร้อยไปนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ในส่วนของประแจชุดบล็อกเบอร์แปดนะครับ นะครับทำการไข น็อตให้มันแน่นนะครับ นะครับ อันนี้เอามือประคองจับไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครมีเบอร์แปดสองตัวก็ประคองทั้งสองฝั่งได้เลย อย่างของผมตอนนี้ก็คือมีชุดลูกบล็อกนะครับ แล้วก็ เอาคีมจับนิดนึงนะครับ ที่หัวน็อต นะครับ แล้วก็ เราก็จะทำการ นะครับ ขันให้มันแน่นอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ เราก็จะ ทำตัวชุดฐานนะครับ ยึดในส่วนของตัว ฝาห้วยหูยึดกรองแอร์นะครับ เพื่อป้องกันการหักนะครับ เข้าศูนย์เนี่ยผมอะเข้าศูนย์น่าจะ ครั้งที่สองนะครับ ก็พอออกมาก็ไม่ได้ตรวจสอบก่อนนะครับ มันก็จะหักสังเกตเห็นนะครับ ในส่วนของตัว ขนาดของฝาก็จะพอดีกับขอบหูเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกด้านหนึ่ง นะครับ นะครับ มันก็จะพอดีกับขอบหูเลยนะครับ มันจะเป็นตัวป้องกันนะครับ ไม่ให้หูตัวนี้ฉีกขาดได้ง่าย นะครับ ก็เดี๋ยวทำเสร็จทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนของการ ประกอบนะครับ กลับเข้า นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูวิธีประกอบกลับกันนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ทำการเตรียมในส่วนของอุปกรณ์ให้ครบนะครับ ในในนี้ตอนนี้ผมใส่ถังดักไอด้วย เดี๋ยวผมจะต้องเก็บสายไว้ที่เดิม นะครับ เหมือนเดิม นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะต้องเอาทำการเอาปลายตัวท่อดูดอากาศนะครับ เสียบเข้าไปในตำแหน่งเดิมก่อน อ่าเสียบเข้าไปให้สุดนะครับ ท่อดูดอากาศเข้ามาในตำแหน่งเดิมนะครับ จากนั้นตัวกรองอากาศเนี่ยจะมีตัวตำแหน่งหมุด ยึดนะครับ เพื่อไม่ให้กรองอากาศมันสั่นอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีเดือยอยู่ก็กดลงไปตรงๆนะครับ อย่างนี้มันก็จะแน่นนะครับ ในส่วนของลักษณะนี้ จากนั้นนะครับก็เอาสาย ของตัว แอร์ โฟร์ ตัวกิ๊บล็อกนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ทำการใส่กรองอากาศ กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้กรองอากาศนะครับ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม ก่อนนะครับ มาใส่แล้วนะครับ เราก็จะทำการขันน็อตยึดตัว ฐานกรองอากาศนะครับ ในที่นี้น็อตมันก็จะมีสองตำแหน่งที่เดิมนะครับ ก็คือด้านบนถังพักน้ำนะครับ เราก็ใช้ในส่วนของชุดประแจ นะครับ ขันกลับเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ ขันกลับเข้าไป นะครับ นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ใส่ในส่วนของหม้อกรองอากาศ กลับเข้าไปที่เดิมสังเกตเห็นไหมครับว่าเราจะมีลิ้นไว้แล้วนะครับเราก็ทำการเสียบเข้าไปบนลิ้นนะครับแล้วก็กดลงไปตรงๆ นะครับหลังจากนั้นก็ล็อกกรึบกรึบนะครับแล้วก็เอาตัวส่วนของท่ออากาศที่เราคลายไว้นะครับเสียบกลับเข้าไปเหมือนเดิม นะครับชุดท่อน้ำใส่เข้าไปที่ล็อกเหมือนเดิมนะครับท่อ น้ำนะครับ แล้วก็ทำการขันน็อต นะครับในส่วนของตัวเข็มขัด นะครับตัวนี้ นะครับก็ใช้ประแจเบอร์สิบเหมือนเดิมนะครับ ขันเข้าไป ตัวนี้เอาพอตึงมือพอนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแค่ตัวประกองประคองปากหม้อกรองเฉยๆ นะครับ นี่ครับเอาแค่พอตึงมือ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็สาย เอ โฟร์ สิ่งสุดท้ายนะครับก็เอาใส่เข้าไป นะครับในตัว เข็มขัดมันสลักมันนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่เดิมอันนี้ในที่นี้ผมล้าง แอร์ โฟร์ แล้วนะครับ แอร์ โฟร์ นะครับห้ามล้างขณะเครื่องร้อนนะครับ ต้องล้างขณะเครื่องเย็นเท่านั้นส่วนรายละเอียดการล้างนะครับวิธีการล้างก็คือเข้าไปดูได้ในคลิปผมนะครับในช่อง YouTube นะครับแล้วกดเข้าไปจนดังคลิกนะครับ นะครับโอเค สรุปนะครับการเปลี่ยนในส่วนของตัวแผ่นกันหูยึดตัวล่างนะครับของรถ นะครับปาเจโร่นะครับรหัสเครื่อง สี่ เอ็น สิบห้า นะครับก็เสร็จแล้วนะครับท่านใด สนใจติดต่อนะครับสั่งซื้อในส่วนของชุดหูนะครับก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ในเพจนะครับ ก็ชุดละสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งนะครับ รายได้หลังหักต้นทุนแล้วนะครับก็จะนำรายได้ในส่วนที่เหลือนะครับไปทำกิจกรรมทางสังคมนะครับต่อไปกับกิจกรรมของปาเจโร่ นะครับทุกคลับนะครับโอเค วันนี้ผมแอปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับในส่วนของเอ่อการรีวิวคลิปนี้นะครับโอเคครับเจอกันในคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ